ดีว่านะคะเป็นปีที่ไม่ธรรมดานะคะ ต่างพบกับอุปสรรคมากมายนะคะ แต่ก็ไม่ทำให้ไมเดียนะคะ ย่อท้อเป็นอย่างใดนะคะ จึงเกิดกิจกรรมต่างๆมากมายที่เราเรียกกันว่า New Normal นะคะ
In May and also in July, Midea do the online activities with our partners. This is B two B.
และในส่วนของไมเดียเองนะคะ เมื่อดูเมื่อประมาณเดือนพฤษภาถึงมิถุนาที่ผ่านมานะคะ ทางไมเดียก็มีการปรับตัวนะคะ ได้สร้างกิจกรรมนะคะ ควบคู่กับพันธมิตรทุกท่านนะคะ ที่เราเรียกกันว่า ไมเดีย e-order นะคะ เป็นกิจกรรมออนไลน์ประเภทหนึ่งนะคะ
Start from September, we will do the more B two B two C together with our partners to reach our consumers. That's mentioned, bring Midea to your home.
ค่ะและในส่วนของเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ทางไมเดียนะคะ ก็มีการเตรียมกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ โดยมุ่งเน้นเป็นกิจกรรมที่ผลักดันยอดขายการขายออกนะคะ เพื่อสนับสนุนคู่ค้านะคะ ที่เราเรียกว่าไมเดียลดสุดใจไปถึงบ้านนะคะ
Sell out is a long way. Actually, Midea have the very strong determination to enhance Midea sell out. We hope we cooperate with our dealers for long way go further for Midea sell out capability building.
อย่างที่กันทราบอย่างที่ทราบกันดีอยู่นะคะว่าในส่วนของกิจกรรม Sell Out นะคะ เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะคะที่เสริมสร้างให้ทุกธุรกิจแข็งแรงนะคะ และในส่วนของไมเดียเองเรามุ่งเน้นนะคะที่จะพัฒนากิจกรรมดังกล่าวเพื่อผลักดันนะคะยอดขายและก็สนับสนุนคู่ค้านะคะ และ พันธมิตรทุกท่านนะคะ
Okay, let's cooperate, go further. Thank you. ขอบคุณครับ
ขอความร่วมมือจากทุกๆท่านนะคะในการผลักดันกิจกรรมดังกล่าวด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะมิสเตอร์หลิวเทาค่ะกรรมการผู้จัดการค่ะและในลำดับต่อไปนะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายขายอาวุโสค่ะคุณสยามไมนนทรีนะคะซึ่งจะกล่าวเปิดแคมเปญไมเดียลดสุดใจไปถึงบ้านขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสื่อมวลชนนะครับ และท่านตัวแทนจำหน่ายที่รับชมผ่าน video conference อยู่นะครับ แล้วก็ทุกท่านที่รับชมผ่าน Midea Thailand Facebook Midea Thailand นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บริษัทได้จัดกิจกรรมคาราวานนะครับเพื่อตอกย้ำถึงความมั่นใจของแบรนด์ Midea นะครับ ในการที่จะทำธุรกิจในประเทศนี้นะครับ แล้วก็เพื่อให้ความสำเร็จก็ขอ ได้รับการสนับสนุนจากท่านตัวแทนจำหน่าย ในการสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ หวังว่าท่านคงให้การสนับสนุนแบรนด์ Midea ด้วยดีตลอดมานะครับ ขอขอบคุณในวันนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณสยามนะคะและในลำดับต่อไปค่ะต้องขอเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะคุณสุรเดชดาราเย็นค่ะขึ้นนำเสนอรายละเอียดแคมเปญไมเดียลดสุดใจไปถึงบ้านค่ะสำหรับแคมเปญไมเดียลดสุดใจไปถึงบ้านเพื่อให้ร้านดีลเลอร์